สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าค่ะ มา นั่งติดลมเนาะค่ะเนาะ อากาศดี มื้อนี้มีฝนนะคะ ฝนตก แต่ว่าช่วงนี้มันมีเพิ่นหยุดไป มันก็เลยมีแดดพุดๆโผล่ๆ แต่ว่าเป็นอากาศกำลังดีค่ะ อากาศสดชื่น มา กาแฟอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan กาแฟดำหอมๆ เนาะค่ะเนาะ ในสวนหลังเฮือนค่ะ เพื่อนๆ ก็มีแต่ความสุขโชคดีกันทุกคน จับขากล้องหน่อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าลม บางเทื่อลมมาแฮงแล้ว โทรมานี่กล้องล้มก็มีเด้อค่ะ <laughs> มากินกาแฟกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ นั่งแฮนนำกันจักหน่อยก่อน ฟังเสียงลมเด้อ โอ้ย ชื่นใจขนาดค่ะ กาแฟหอมๆ เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็สบายดีกันทุกบ้านทุกคนแม่นบ่คะ โอ้ย ลมเย็นๆ มีแฮงเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจขนาดเลย สดชื่นค่ะ โอ้ย นี่ พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟังอีกต่างหากแม่นบ่ มันเป็นอากาศแบบนี้ก็อีก 2-3 มื้อพุ้นเด้อค่ะ เห็นกรมอุตุเพิ่นบอก ฝนตก แดดออกเป็นบางจุดเนาะค่ะเนาะ เป็นบางที่ แต่อากาศก็ประมาณ 17-18 องศาช่วงเนี้ยค่ะ แต่ถ้าแดดออกมาเหิงก็พั่นเป็นอากาศอุ่นๆ นะคะ นะว่าหนาวก็บ่หนาวเนาะค่ะเนาะ นะว่าฮ้อนก็บ่ฮ้อน มันเลยเป็นอากาศพอดีพอดี <laughs> เอื้อยชอบค่ะ เอื้อยตุ๊กตาชอบ แฟนเอื้อยให้เบิ่งเพิ่นแข่งรถค่ะ ข้างในบ้าน ฟอร์มูล่าวันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นแข่งกัน เอื้อยก็เลยรินกาแฟให้ผู้ละถ้วยแล้วค่ะ ก็เลยถือหม้อกาแฟออกมานั่งอัดคลิป ก็จักหน่อยก็น่ะไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ค่ะ ก็บ่เดี๋ยวนี้ดอกค่ะ เพราะว่ายังบ่ได้ค่ำเนาะค่ะเนาะ ก็บ่าย 3 โมงช่วงนี้ค่ะ จักบ่าย 5 โมงกว่าๆ ก็ทำอาหาร แล้วก็ 7 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ 7 โมงแลงเอื้อยก็ไปเรือ ไปนอนอยู่เรือค่ะ ไปนอนอยู่ท่าเรือมื้อนี้ แล้วมื้ออื่นตื่นแต่ดึกเลยค่ะ แต่เช้าก็ประมาณตี 5 บางทีอาจสิตื่นกว่านั้นค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็ถ้าน่ะไปก็เลยก็เตรียมตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ ตี 5 นี่เฮาก็พร้อมออกเดินทาง ว่างั้นเถอะปะ มันก็ต้องตื่นประมาณตี 4 ครึ่ง เพราะว่าตี 4 นี่ก็พากันตื่นมาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอยากเอ็ดให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน่ะเอาเรือพี่นาดีไปส่งเจ้าของใหม่อยู่ทางเหนือค่ะ มันก็ต้องล่องเรือไปนอนนำเรือ 3 คืน 3 คืน ขากลับมาก็เป็น 3 คืน 4 วันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เตรียมข้าวของอาหารการกินลงนำเรือแล้วล่ะค่ะ แต่ก็บ่ได้เยอะ เพราะว่าบ่ได้เอาของไปเยอะ เอาแต่ของที่จำเป็น เพราะว่าเรือมันต้องให้มันว่างเปล่าเนาะค่ะเนาะ ให้มันเรือ บ่ให้มีของเยอะเสียค่ะ เพราะว่าเฮาไปส่งเพิ่นแล้วเฮาก็เอาของที่เฮา เถอะเอื้อยเอาไปก็ต้องเอาออกให้มันหมดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปส่งเรือเจ้าของใหม่ ก็ต้องให้มันสะอาดสะอ้าน ให้มันโล่งว่างั้นเถอะปะ เพราะว่าเพิ่นก็ เจ้าของใหม่เพิ่นก็ไปจัดระบบของเพิ่นใหม่เนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่อันนั้นเพิ่น แต่เอื้อยก็บ่เกี่ยวแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็เอาไปส่งก็คักอยู่ดอกค่ะ เอื้อยว่าก็ แต่ว่าเอื้อยก็ต้องเบิ่ง อาจสิบ่ได้ลงคลิปบ่อยเนาะค่ะเนาะ หรือว่าอาจสิบ่อยก็ได้ เบิ่งซะก่อนค่ะ เพราะว่ามันแล้วแต่สถานการณ์เนาะค่ะเนาะ บางทีเฮาล่องไปนำร่องน้ำเนี่ยมันต้องเบิ่งซ่อยกัน เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ซี้ค่ะ ก็พากันไป ก็บ่มีปัญหาดอกค่ะว่า เพราะว่าแฟนเอื้อยก็มาเบิ่งเพิ่นน่ะขับไปแบบทางเรือซี้ค่ะ มันต้องเบิ่งนำแผนที่เนาะค่ะเนาะ แผนที่เดินเรือ เอื้อยก็เบิ่งนำเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ฮู้จักแล้ว ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยคุยกันก่อนนั้น ก่อนจะกินกาแฟก็เลยคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าน่ะไปทางสายเลย มันก็มีหลายสายค่ะ แต่ก็เลยเลือกเอาที่ว่ามันถนัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ก็มีการเข้าอันเขื่อนน้ำกันน้ำเยอะอยู่เด้อค่ะ เฉพาะออกในเมืองรอตเตอร์ดัมนี่เขื่อนใหญ่ก็ เขื่อนแรกก็ อันนี้เพิ่นเปิดอัน ทั้งกลางเว็นกะทั้งกลางวันกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ก็เฮาก็ล่องไปก็ไปพู้นแล้วค่ะอีกยาวก็ไป ห้าหกเขื่อนต่อๆกันเลย แต่มันก็บ่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นระบบของทางการเดินเรือว่างั้นเถอะ ก็เลยบอกแฟนเอ้ยก็เลยบอกว่าเฮาน่ะไปรูทนี้เนาะเพิ่นว่ารูทอันที่ว่าอัน เพราะว่าครั้งก่อนก็เคยไปเดินล่องเรือสายนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ไปทางเข้า มันเป็นเมืองแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ มันมีที่เข้าไปให้มันเวิ้งว้างไปหรือว่าเนาะเอ็ดมันกระชับนะคะแต่ว่าไปเที่ยวนี้สิไปแบบกระชับเลยค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลา เพราะว่าเอาเรือพี่นาดีไปส่งเพิ่น ก็ทุกอย่างก็แผนมาแล้วค่ะ ก็บ่มีปัญหาก็มีแต่เดินทางมื้ออื่นตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ